โรงเรียนของเราแสนสุขสันต์รวมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรักใคร อยู่เคียงข้างกันทุกวันไป โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยในใจ วิชาการเราพาเพียรเรียนรู้ คุณธรรมเราควรคู่สถาบัน ความสามัคคีมิตรภาพนั้น สร้างสวรรค์ชีวิตเราร่วมกัน ครูอาจารย์ท่านสั่งสอนด้วยรัก พวกเราพักดีมีน้ำใจ วันพรุ่งจะเป็นคนดีอย่างใคร
วันนี้เป็นวันสุดท้าย
ด้วยความภูมิใจ
ที่ครู
ในศักดิ์ศรี
จะขึ้นมายืนพูด อยู่บนเสาธง ตั้งใจตั้งแต่วันที่มา ตั้งใจว่าจะพัฒนาโรงเรียนนี้จะดูแล
โรงเรียนนี้จะอยู่ ในใจตลอดไป
นะคะ ระเบียบวินัยความตั้งใจความใส่ใจเราว่าครูนกมาอยู่ที่นี่
ทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้จะนำไปใช้ในชีวิตเราอยู่
เป็นบ้านของตัวเองที่ได้กลับมา
ด้วยความภูมิใจ
ครูนกก็ให้ความรัก
ไม่มีวัน
ความใส่ใจ
ลื ม
กับสถานที่
โรงเรียนวัดหนอง
แล้วก็ใส่ใจกับตัวนักเรียนทุกๆคน
เกตน้อยรักและห่วงใยไม่เสื่อมคลาย เราจะก้าวไปข้างหน้าสดใส ด้วยรักและกำลังใจที่ไม่เลือนหาย
อ่าวันนี้นะคะ
โรงเรียนวัดหนอง
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย
เกตน้อย
ที่ครูจะมายืน
รักและห่วงใยไม่เสื่อมคลาย
และคุณครูจะ ได้สอนเราเป็นวันสุดท้าย
เราจะก้าวไปข้างหน้าสดใส
นะคะ ครูก็หวังว่า นักเรียนทุกคน
ด้วยรักและกำลังใจที่ไม่เลือนหา
จะตั้งใจเรียน นะคะ ต่อไปก็จะมีคุณครูท่านอื่น
ย
นะคะ เข้ามาสอนพวกเราแล้วนะคะ ต่อไปนี้พวกเราก็ไม่ถูกครูดุแล้ว อ่าเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณครูทุกท่าน นะคะ แล้วก็ปฏิบัติ นะคะปฏิบัติเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นลูกที่ดีของคุณครู ท่านอื่นๆทุกๆท่าน นะคะที่คุณครูสอนไว้คือทำไมคะ รู้จักทำไมคะ ขวาอะไร ขวาไป ซ้ายตาม หัวผงกนะคะเช้ามาถึงโรงเรียนก็คือหน้าที่ของเรา นะคะยืนตรงนะคะขวาไปซ้ายตามแล้วก็หัวผงกก้มลงไปนะคะนักเรียนต้องก้มลงไปเป็นการทำไมคะนอบน้อมนะคะเป็นการนอบน้อม นะคะครูรักทุกคน นะคะมีแต่บางคนเท่านั้นที่ว่า ถูกดุ ครูดุเพราะอะไรล่ะคะลูก เพราะว่าเราดื้อเราไม่ใส่ใจในการเรียน นะคะครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้า เรียนสูงสูงขึ้นไป นะคะจน เป็นที่พอใจของตัวเองเป็นความสำเร็จของตัวเองและเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่นักเรียนสวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน
โรงเรียนของเราแสนสุขสันต์รวมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรักใคร อยู่เคียงข้างกันทุกวันไป โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยในใจ วิชาการเราพาเพียรเรียนรู้ คุณธรรมเราควรคู่สถาบัน ความสามัคคีมิตรภาพนั้นสร้างสวรรค์ชีวิตเราร่วมกัน ครูอาจารย์ท่านสั่งสอนด้วยรัก พวกเราพักดีมีน้ำใจวันพรุ่งจะเป็นคนดีอย่างใคร
รักคุณครูครับ
ด้วยความภูมิใจในศักดิ์ศรี
ในชีวิต ของการเป็นครู แต่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นข้าราชการครู
โรงเรียนนี้จะอยู่ ในใจตลอดไป
แล้วก็ได้อยู่จนอายุเกษียณราชการ
ทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้จะนำไปใช้ในชีวิตเราอยู่
ความรู้สึก ผูกพัน และรัก ในการสอน
ด้วยความภูมิใจ
วันนี้เป็นวันสุดท้าย
ไม่มีวันลื
ที่จะมาทำการสอนเด็ก
ม
มาอยู่กับเด็กๆมีความผูกพันกับเด็กๆ
โรงเรียนวัดน้อง เกตน้อยรักและห่วงใยไม่เสื่อมคลายเราจะก้าวไปข้างหน้าสดใส
และในวันสุดท้ายนี้ ก็คงจะเป็นการอำลา โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยในวันเกษียณอายุราชการ
ด้วยรักและกำลังใจที่ไม่เลือนหาย